ศาลสั่งหยุด วิกฤตการเมืองไทย วันนี้ 1 กรกฎาคม 2568 ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเขียนใหม่อีกครั้ง ศาลรัฐธรรมนูญมติ 7-2 สั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที คลิปเสียงเดียวพังเกมอำนาจทั้งระบบ ทุกอย่างเริ่มจากคลิปเสียงที่รั่วไหลจากการสนทนากับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนเซน สมาชิกวุฒิสภา 36 คนยื่นฟ้องถอดถอน อ้างว่าฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะพาดพิงกองทัพไทย แต่นี่คือแค่จุดเริ่มต้น เบื้องหลังมีเกมการเมืองที่ซับซ้อนกว่าที่คิด แผนเปิดคาสิโนในไทย กระทบผลประโยชน์ฝั่งกัมพูชา อำนาจเก่าไม่ยอมให้ใครมาแย่งชิ้นส่วนเค้ก วันนี้อุ๊งอิ๊งออกมาขอโทษประชาชน แต่สายเกินไปหรือเปล่า รัฐบาลเริ่มแตกสลาย สมาชิกพรรคภูมิใจไทยถอนตัวไปแล้ว คนอื่นๆอาจตามมาเป็นแถว ประชาชนลงถนนประท้วงรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรียกร้องยุบสภา ต่อจากนี้ศาลจะพิจารณาว่าจะรับคดีหรือไม่ กระบวนการอาจใช้เวลาหลายเดือน 2 เส้นทางชะตากรรม 1. ถ้าศาลตัดสินว่าผิด รัฐบาลล่มสมบูรณ์ อาจยุบสภาหรือตั้งรัฐบาลใหม่ 2. ถ้าไม่ผิด อุ๊งอิ๊งอาจกลับมา แต่ภาพลักษณ์เสียหายหนักแล้ว แต่ใครจะเป็นรัฐมนตรีรักษาราชการแทนในระหว่างนี้ เกมการเมืองยังไม่จบ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คลิปเสียงเดียวเปิดกล่องแพนดอร่าแห่งความลับการเมืองไทย ภูมิใจไทย เพื่อไทย ประชาธิปัตย์ทุกฝ่ายกำลังคำนวณเกมใหม่ การเมืองไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ใครจะขึ้นมานั่งเก้าอี้นายกในรอบต่อไป เกมอำนาจยังไม่จบ ติดตามต่อ วันนี้ประเทศไทยไม่มีนายกรัฐมนตรี พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้